จากแฟนบอลทั้งหมดก็จะช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็สปอนเซอร์ทั้งหมด partner ทั้งหมด ของทีมที่ทำให้เมืองทอง มีวันนี้ได้แล้วก็ได้เสริมทัพอย่าง แข็งแกร่งในปีนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอขอบพระคุณนะครับประธานสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับคุณวิรักษ์โหลทองครับ
และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณรณฤทธิ์ซื่อวาจาครับผู้อำนวยการสโมสร SCG เมืองทอง
อนสื่อมวลชนนะครับแล้วก็แฟนคลับทุกท่านที่อยู่ณวันนี้ แล้วก็เป็นปีที่ 13 ที่ เรียนแบบนี้แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นไปกับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง นะครับก็ ถามว่าสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดไม่มีเหตุผลอื่นนะครับไม่มีเป้าหมายอื่นไม่มีความมุ่งมั่นอื่นใดนอกเหนือจากการลงเล่นการแข่งขันทุกรายการของประเทศไทยแล้วก็พร้อมที่จะไป เล่นในระดับเอเชียนะครับซึ่งหมายความว่าเป้าหมายในฤดูกาลนี้เราต้องการไล่ล่าตำแหน่งแชมเปี้ยน ในทุกรายการที่มีอยู่นะครับอย่างที่คุณวิรักษ์ได้พูดนะครับการสโมสรบอร์ดบริหารแล้วก็พันธมิตรช่วยทำให้เราแข็งแกร่ง ปีนี้เรามีการเสริมทัพ ต่อเนื่องนะครับมีการแต่งตั้งโค้ชตั้งแต่ปิดฤดูกาลลงนะครับมีเวลาเตรียมตัวได้เป็นอย่างดีนะครับ ผมทราบว่าทุกคนคาดหวังนะครับแฟนคลับคาดหวังเช่นกันนะครับสโมสรก็คาดหวังกับฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับ เรามุ่งมั่นพี่เบสนะครับได้เข้ามาสู่ทีมนะครับเรานำนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรธีรศิลป์แดงดานะครับซึ่งหมดสัญญายืมตัวกลับมาสู่ทีม นะครับเรามีมาริโอยูรอฟสกี้หนึ่งนักเตะต่างชาติที่สุดของลีกกลับมาเสริมทัพ ให้เกิดคู่หู M&M อีกครั้งนะครับเรามีลีโฮยังอยู่ในสัญญากับเรา นะครับเรามีเฮอร์เบอร์ตี้ดาวซัลโวสูงสุดสโมสรอยู่กับเราต่อนะครับเรามีการเซ็นสัญญา นักเตะ ที่ถือว่าน่าตื่นตาตื่นใจอย่างมากคือ โอบังซุกนะครับ มาจากอัลวัสเซลซึ่งเป็นเซนเตอร์ทีมชาติเกาหลีใต้ในชุดฟุตบอลโลกนะครับมีอองทู นะครับจากประเทศเมียนมาหมายเลข10ของเมียนมาซึ่งเป็นนักเตะยอดเยี่ยมหลายปีหลายฤดูกาลด้วยกันนะครับ แล้วเรามีดังวันหลำนะครับผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมวีลีกนะครับนักเตะ ผู้รักษาประตูที่พาทีมเวียดนามทีมชาติเวียดนามเข้าสู่รอบ8ทีมท้ายแห่งเอเชียทวีปเอเชียนะครับผลว่า เราพร้อมแล้วที่จะเดินไล่ล่าตำแหน่งแชมป์ให้กับสโมสร เรารู้วิธีเป็นแชมป์ครับที่นี่เราเป็นแชมป์4ฤดูกาลใน10ปีหลัง เราต้องการเป็นแชมป์สมัยที่5นะครับก็ขอบคุณ partner ที่อยู่กับเราช่วยเรามีโอกาสที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นด้วยกัน นะครับ ให้สมกับสโลแกนปีนี้นะครับปีนี้ เราใช้สโลแกนสโมสร motto ว่า Football is coming home นะครับหมายความว่า เราสถาปนาตัวเองมาเป็นทีมที่ น่าตื่นตาตื่นใจทีมมีเกมการเล่นที่สนุกมีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์อยู่กับทีม มีถ้วยรางวัล นะครับใครที่เคยเข้า museum ของเราจะเห็นความสำเร็จในสโมสรที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ นะครับซึ่งล้วนแล้วแต่มันบ่งบอกถึงความหมายว่า football coming home หมายความว่าเราจะไม่ยอมให้บรรยากาศฟุตบอลที่ดีที่สุดนักเตะที่ดีที่สุดผลงานที่ดีที่สุดอยู่กับที่อื่นอีก นะครับ
ครับผมและนี่เป็นเป้าหมายของคุณรณฤทธิ์ซื่อวาจานะครับผู้อำนวยการสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขอถือโอกาสนี้นะครับ กล่าวขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนของเรานะครับอาจจะช่วงใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ทาง พี่ประโมทนะครับเดชะสุภัฒกุลที่ปรึกษาและกรรมการบริหาร SCG นะครับ
นักฟุตบอลสองคนแรกนะครับออกมาในชุดเยือนสีน้ำเงินนะครับสีใหม่ของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดประจำฤดูกาลนี้ครับ ต่อไปครับเป็นคิวของธีรพงษ์ปัญญานุมากรกับ ซาอุดีวงเดอรี
และลำดับต่อไปนะครับ สรวิทย์ปานทองกับปรเมศอาจวิไล
ตอนนี้เราเห็นชุดเยือนแล้วนะครับสองสีครับทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน ลำดับต่อไปครับ วีระเทพส้มพันธ์กับฤทธิพรหวานชื่น
นี่เป็นอนาคตของ เอสซีจี เมืองทองนะครับสำหรับนักบอลชุดนี้นะครับ
แม้ใครจะด่าจะว่ายังไงพูดไปเขาก็คงไม่เข้าใจแล้วเราจะสน
มีความกดดันมากน้อยขนาดไหนครับโค้ชไพโรจน์ครับสำหรับการคุมทีมยักษ์ใหญ่ของฟุตบอลไทยลีก
คุมทีมที่ มีความคาดหวังสูงขนาดนี้นะครับ มันผิดพลาดไม่ได้ นะครับ ประสบการณ์ผมก็อาจจะเป็น ถ้านานแล้วก็มีแต่ณปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยสัมผัสแบบนี้เพราะนั้นมาที่นี่ต้องยอมรับว่าความกดดันสูงนะครับก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมแขนด้วยนะครับ
ครับผม นะฮะและเป้าหมายของฤดูกาลนี้ครับ
เป้าหมายก็คืออย่างนี้ ในเมื่อ วันนี้มันเป็นฟุตบอล coming home นะครับไอ้คำว่าฟุตบอลเนี่ยมันมีอะไรแฝงข้างในเยอะนะครับ ตอนนี้ coming home ก็มาแล้ว นักฟุตบอลที่เป็นแกนหลัก ของทีม comeback กลับมาช่วยทีมนะครับ แต่ในยะในคำว่าฟุตบอลเนี่ยมันมีเรื่องของแฟนคลับ แล้วก็สุดท้ายคือความสำเร็จนะครับ เราส่วนผมเนี่ยและทีมงานและน้องๆนะครับพยายามที่จะให้ความสำเร็จนะครับมัน coming home ครับต้องทำให้ได้ครับ เห็นภาพชัดๆนะครับ ถ้าเปรียบเป็นหุ่นยนต์เนี่ย เมืองทองชุดนี้เป็นหุ่นยนต์ที่ค่อยๆประกอบร่างทีละชิ้นทีละชิ้นอะไรค่อยๆส่งมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้อะไหล่ชิ้นสุดท้ายกำลังจะแกะกล่องแล้วนะครับ เปิดออกมาถ้ามันใช้ได้ปุ๊บผมว่าก็เป็นหุ่นยนต์ที่พร้อมจะ coming home ครับ
พอจะบอกใบ้ได้ไหมฮะที่จะแกะกล่องนี้มันเป็นยังไงฮะ
ก็ต้องเปิดมาลุ้นครับว่าใครแกะกล่องมาปุ๊บแล้วมัน แกะกล่องปุ๊บแล้วมันโอเคเหมือนเดิมเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะครับเพราะตอนนี้ผมดูแล้ว balance ในทีมดีหมดแล้วครับแค่นั้นเอง ขอให้แกะกล่องดีๆแต่ตอนนี้ผมก็ถึงจะแกะกล่องมาแล้วมันไม่ดีก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าที่มีอยู่เนี่ย สู้ได้ครับมั่นใจครับ
ขอบคุณคุณไพโรจน์บวรรัตนดิลกด้วยนะครับโค้ชของ
ครับ
เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดครับ
ครับขอบคุณมากครับ